จากกระแสข่าวที่พรีมายาโดนตรวจสอบหรือโดนเจ้าหน้าที่จับกุมเนี่ยเจ้าของพรีมายาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่ามันมีมามีมีมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีบุคคลอัจฉริยะแล้วก็มีการตรวจสอบซึ่งแน่นอนครับว่าต้นเรื่องน่ะมันก็มาจากคำหนึ่งก็คือเป็นการโพสต์ ในโลกโซเชียลว่านะครับลงทุนที่พรีมายาเนี่ย หกพัน บาทอ่า หกพัน บาทผ่านไปสามเดือนได้กำไรสิบห้าล้านบาทนะครับย้ำว่ากำไรสิบห้าล้านบาทแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งก็คือคนที่ทำให้จุดกระแสเลยแล้วทำให้พรีมายาเป็นที่รู้จักก็คือน้องนุ่มนิ่มน้องนุ่มนิ่มเนี่ยนะครับไปโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับไปโพสต์ในในในโลกโซเชียลถึงก่อนที่ไปยืนคู่กับรถหรูถ่ายคู่กับรถหรูก็เหมือนกับอาจจะเป็นความฝันเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ่ายคู่กับรถหรูแต่ที่สำคัญเนี่ยมันมีข้อความนี้ออกมาว่าทำธุรกิจที่พรีมายาเองเนี่ยนะครับลงทุนแค่ หกพัน เนี่ยแล้วผ่านไปสามเดือน ได้ กำไรสิบห้าล้านแล้วก็มีการย้ำกำไรสิบห้าล้านด้วยอันนี้ก็คือเป็นที่มาเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นการตรวจสอบทั้งหมดซึ่งแน่นอนครับว่าล่าสุดเนี่ยน้องนุ่มนิ่มเนี่ยได้ตำรวจได้เอาเชิญตัวน้องนุ่มนิ่มมาแล้วก็มีการสอบถามถึงประเด็นนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าน้องนุ่มนิ่มก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสิบห้าล้านที่ตัวเองได้เนี่ย ไม่ใช่เป็นกำไรและไม่ใช่ยอดเงินของตัวเองคนเดียวแต่เป็นยอดเงินทั้งองค์กรตัวเองก็คือว่าน้องนุ่มนิ่มเนี่ยอ่ามีลูกขาย เจ็ดร้อยห้าสิบคนเจ็ดร้อยห้าสิบคนตามตามที่บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีลูกขายเจ็ดร้อยห้าสิบคนแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยช่วยกันขายอ่าได้สาม สามเดือนเนี่ยได้สิบห้าล้านสามเดือนได้สิบห้าล้านก็คือยอดขายสามเดือนอ่าได้สิบห้าล้านไม่ใช่กำไรไม่ใช่กำไรแต่เป็นยอดขายทั้งองค์กรสามเดือนได้สิบห้าล้านแต่ส่วนจะได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลนี้ออกมาก็เพียงแต่ว่าบอกเนี่ยอันเนี้ยก็คือต้องบอกก่อนถามว่าถ้ามีเครือข่ายลูกขายเจ็ดร้อยห้าสิบคนแล้วก็มี น้องนุ่มนิ่มด้วยเนี่ยยอดขายสามเดือน สิบห้าล้านเนี่ยเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่เมื่อน้องนุ่มนิ่มบอกเนี่ยเดี๋ยวคอยดูว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบอีกว่าน้องนุ่มนิ่มมีอ่าลูกขายเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบคนจริงไหมและเจ็ดร้อยห้าสิบคนใครขายได้เท่าไหร่รวมแล้วทั้งสามเดือนได้สิบห้าล้านไหมได้สิบห้าล้านไหมเพราะว่าพอได้สิบห้าล้านไหมเนี่ยแน่นอนครับว่าสมมตินะครับอ่าสมมติผมสมมตินะครับว่าให้คิดหลักง่ายๆตัวน้องนุ่มนิ่มเป็นแม่ทีม เป็นแม่ทีมนะ เป็นแม่ทีมใหญ่ มีลูกขายสิบอ่าเจ็ดอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะฟังดีๆนะเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยแล้วมีลูกขายเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วขายได้อ่าสิบห้าล้านสมมุติสิบห้าล้านอะน้องนุ่มนิ่มได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งจุดห้า ล้านจริงไหมฮะ ได้ หนึ่งจุดห้า ล้านโอ้ยเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านไม่ไม่ใช่น้อยนะอ่าถูกต้องไหมฮะเพราะขายได้สิบห้าล้านเอาน้องนุ่มนิ่มได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ต้องเอาถึงนะเพราะว่าส่วนใหญ่ธุรกิจทั่วไปธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงอะไรเงี้ยเขาจะมีออกมาประมาณอ่าสี่สิบห้า สี่สิบนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้แค่คนเดียวถูกต้องไหมมันก็จะแบ่งเป็นทอดๆเนี่ยอ่าสมมุติทอดทอดเนี่ยน้องนุ่มนิ่มกินทั้งวงเนี่ยอ่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งองค์กรอ่าผมผมผมยกตัวอย่างนะก็จะได้ หนึ่งจุดห้า ล้านอ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ล้านก็ต้องไปตรวจสอบดูอีกว่าน้องนุ่มนิ่มอ่ะมีรายได้ หนึ่งจุดห้า ล้านไหม <laughs> อันนี้ก็เยอะนะครับเยอะนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าล่าสุดนี้ก็มีเห็นมีข่าวออกมานะครับว่าญาติของน้องนุ่มนิ่มเนี่ยยืนยันนะครับยืนยันว่า นุ่มน้องนุ่มนิ่มเนี่ยเป็นแม่ข่ายพีมายาแต่ไม่ได้รวยนะครับเพิ่งต่อเติมบ้านไปเมื่อประมาณสามเดือนก่อนก็คือถามว่าเอ๊ะ ถ้าบอกว่าสามเดือนสิบห้าล้านแล้วที่ผ่านมาถูกป่ะฮะถ้าสามเดือนสิบห้าล้านเอาสาม สามเดือนตีไปอ่าล้านห้าเท่ากับเดือนละห้าแสนโอ้เดือนละห้าแสนนี่ก็เยอะนะถูกต้องไหมเอาผมตีง่ายๆนะเอาแค่ว่าบอกว่าสิบห้าล้านอ่ะเป็นยอดขายทั้งหมดน้องนุ่มนิ่มได้กำไรแค่อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ พอก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้าน ถูกต้องไหมถ้า หนึ่งจุดห้า ล้าน หนึ่งจุดห้า ล้านก็เท่ากับเดือนเดือนละเท่าไหร่ครับเดือนละ ห้าแสน ห้าแสนก็ไม่ใช่น้อยๆนะไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันมีข้อมูลที่ออกมาก็คือบอกว่า ญาติเนี่ย ญาติเนี่ย บอกว่าน้องนุ่มนิ่มเนี่ยไม่ได้รวยอ่าไม่ได้รวย แล้วก็เพิ่งจะต่อเติมบ้านไปถ้าเดือนละห้าแสนก็ถือว่าชีวิตก็อยู่ก็อยู่ได้สบายๆนะครับต้องบอกก่อนนี่แหละครับคือคือเป็นเหตุผลแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเอ๊ะข้อมูลที่ลงอ่าที่ลงเอาไว้เนี่ยมันเป็นข้อมูลชวนเชื่อหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเนี่ย ทำไมมันถึงไม่มีตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่กฎหมายจะออกมาหรือว่าจะไปจับต้องให้มีผู้เสียหายก่อน ต้องให้มีผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีก่อนเมื่อผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ถึงจะรวบรวมพยานหลักฐานรวบรวมอะไรทุกอย่างซึ่งข้อมูลเนี่ยมันจะช้ามากฝ่าจะรวบรวมพยานหลักฐานได้อะไรได้บริษัทก็ปิดหนีไปแล้วเจ้าของก็หนีไปแล้วโอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วผู้เสียหายก็เรียบร้อยแต่ทีนี้ว่าพอกฎหมายใหม่มันออกมา กฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยกฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยมันจะช่วยยังไงครับมันจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะ ป้องกันเอาไว้ตั้งแต่ต้น สมมติมีข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงข้อมูลเท็จข้อมูลอะไรที่มีการเชิญชวนอะไรเงี้ย เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดูแลเข้าไปควบคุมเข้าไปจัดการก่อน อ่าเข้าไปจัดการก่อนได้เลยก่อนที่จะเกิดความเสียหาย ก็เหมือนกับคดีของของพีมายาเองเนี่ยตอนนี้นะครับทางจากข่าวข้อมูลที่ออกมาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ายังไม่มีผู้เสียหายมาร้องเรียน ยังไม่มีผู้เสียหายนอกจากคุณอัจฉริยะมาร้องเรียนว่ามันคือข้อมูลเท็จข้อเหตุการณ์เท็จแต่ยังไม่มีผู้เสียหายเข้าไปบอกว่าทางทางบริษัทพีมายาโกงหรือทางบริษัทมายาทำให้เสียหายอะไรยังไม่มียังไม่มีตอนนี้แต่ทำไมถามว่าทำไมสามารถ ที่จะเข้าไปควบคุมและสามารถออกหมายจับได้อะไรได้เพราะมันมีกฎหมายที่ออกมาบอกว่านะครับเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือโฆษณาข้อมูลเท็จนำข้อความเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้กฎหมายพวกนี้พอออกมาปุ๊บมันจะใช้สามารถควบคุมได้แต่ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไหมผมบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะเหตุผลเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้นะครับจะใช้วิธีนี้ออกมาเยอะ เพื่ออะไรชักชวนคนให้เข้าไปสู่ระบบแล้วผลสุดท้ายฝ่าจะเกิดความเสียหายอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อเกิดความเสียหาย ฝ่าจะรู้ ฝ่าใจนี่จับได้อะไรได้เจ้าของบริษัทปิดหนีไปแล้วเอาเงินหอบไปไหนไปไหนแต่ไหนจะแล้วบางคนก็ออกไปนอกประเทศไปอยู่ที่ประเทศอื่นเรียบร้อยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ผู้เสียหายก็เสียหายไปแต่ครั้งเนี้ยนะครับมันทำให้เกิดความเสียหาย แต่อนาคตมันอาจจะเกิดความเสียหายก็ต้องมีการมาดูแลกันกำกับดูแลกันเพราะฉะนั้นวันนี้ อ่า ใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้ทำธุรกิจพวกนี้อยู่แล้วมีการโชว์เงินโชว์รถโชว์รวยโชว์ป๋าโชว์อะไรเนี่ยโชว์ใช้ชีวิตดีๆระวังเอาไว้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าระวังเอาไว้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นได้ข่าวนะครับที่ผมดูตามข่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังควบคุมดูแลและมีการเขาเรียกว่ารีโมทเลยรีโมทคนแต่ละคนที่ออกมาใช้ชีวิตดีๆอยู่ในโลกโซเชียลออกมาให้ข้อมูลโอ๊ยออกมาเชิญชวนในการทำธุรกิจทำแล้วมีรายได้เท่านั้นเท่านี้รวยนะครับแล้วก็เรื่องของการโฆษณาเกินความจริงอีกตอนนี้เจ้าหน้าที่ใช้วิธีรีโมทรีโมทเลยนะรีโมทก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้อย่างน้อยได้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาเนี่ย นะครับ ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาเนี่ยเพื่ออะไรให้ประชาชนไม่ได้ตกเป็นเหยื่อนะครับก็อย่างเงี้ยของน้องนุ่มนิ่มเนี่ยทางญาติให้ข้อมูลว่าบ้านดังกล่าวเดิมเป็นของพ่อนุ่มนิ่มนะครับซึ่งเสียชีวิตไปประมาณสามปีที่แล้วทิ้งให้แม่และนุ่มนิ่มรวมกับพี่น้องสามคนอยู่อาศัยดังกล่าวต่อมาน้องนุ่มนิ่มรู้จักกับพีมายาและเข้าร่วมกิจการเนื่องจากต้องการสร้างรายได้ในครอบครัวจากนั้นก็ลงใน Facebook และก็ TikTok เพื่อโปรโมทหาลูกค้าในการขายออนไลน์จนสามารถต่อเติมบ้านหลังนี้ให้ดูใหม่ขึ้นโดยปรับปรุงเมื่อ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่เป็นข่าวส่วนรายละเอียดของการค้าขายออนไลน์ทางญาติและแม่ไม่ได้รู้เรื่องเลย ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีรายได้แต่ไม่ได้มีถึงขนาดนั้นขนาดที่เอาลงออกมาโชว์เอาออกมามามาบอกแบบนั้นอันนี้ก็ต้องบอกก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อมูลของพีมายาที่ออกมาจากกรมการค้าหรือกรมพัฒนาธุรกิจเนี่ยที่มันมีข้อมูลว่ามีบริษัท มียอดขายเท่าไหร่มีกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันมันมันขัดกันหมดเลยก็ต้องทางตัวพีมายาเลยคุณเมพีมายาเองก็ต้องเอารายละเอียดมาแจ้งว่าที่มาของทรัพย์สินและที่บอกว่าโอ้มีรายได้เท่านั้นเท่านี้หนึ่งก็คือถ้ามีจริงก็ต้องแจ้งรายได้ของทรัพย์สินว่า รายได้ของทรัพย์สินที่มา มาจากไหนมาอย่างไงนะที่มาของทรัพย์สินทั้งหมดแต่ถ้าไม่มีจริงก็โดนอีกครับโดนอะไรครับข้อหาให้ข้อมูลเท็จนำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยว่าพีมายาหนักครับหนักครับครับก็คือหนึ่งถ้าจริงก็ต้องหาให้ได้ว่าข้อมูลทางการเงินนะครับข้อมูลของทรัพย์สินที่ได้มาได้มาอย่างไงมาอย่างไง จะแจงให้ได้ถ้าเกิดว่าแจงไม่ได้หรือบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นความจริงอ่ะโดนข้อมูลอันเป็นเท็จอีกนี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าทำอะไรไว้คิดดีๆก่อนมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ